ใครหา Ford Ranger อยู่นะครับ คันนี้เป็น Ford Wildtrak 2.0 นะครับ ขับ 2 ไม่ใช่ขับ 4 นะฮะ แต่แต่งเต็มพิกัด เป็นรถของทางร้านเองนะครับ อันนี้วิ่งน้อยมาก รถสวยไม่เคยชน ไม่เคยทำสีนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆ เดินดูรอบๆคันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะค่อยมาดูเรื่องของแต่งรอบคันทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ นี่รถสวยมากใช้น้อยครับ หลายๆคนที่รู้จักผมน่าจะรู้อยู่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยวันนี้มันรถแต่งไว้โชว์นะครับ เป็นขับเคลื่อน2ล้อ 2.0 ปี 2019 ออกใหม่คันนี้ก็ล้านนิดๆนะครับ แต่นี่แต่งไปเยอะมาก แต่งไปเยอะเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้เป็นล้อ Fuel แท้นะฮะ ขอบ 20 สั่งทำสีพิเศษนะฮะ แล้วก็ล้อ แล้วก็ยางเป็นของแอมนะฮะ ขนาด 35 12.50 ขอบ 20 เช่นกันนะครับ ช่วงล่างเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งตรงนี้มันมืด อันนี้เป็นปีกนกไอรอนแมนนะครับ แล้วก็โช้คตอนนี้เป็นของ Profender โอ้มืดจัง เดี๋ยวเปิดแสงให้ดู เปิดไฟให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวจะขึ้นลิฟต์ให้ดูอีกนึงนะฮะ ตอนนี้มันอยู่ในร้านมันมืดเนี่ยโช้คเพิ่งใส่นะครับ Profender เป็นปรับ8 Piggyback นะครับ โมโนปรับ8แล้วก็หลัง Piggyback นี่ครับด้านหลังก็เช่นกัน นี่ใหม่ๆเลยครับเพิ่งใส่เพิ่งลงทะเบียนมีประกันนะครับผม รถพ่นกันสนิมเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยของแต่งเต็ม แต่ทะเบียนไม่ให้นะครับ ทะเบียนไม่ได้ ให้แต่ตัวรถพร้อมของแต่งทั้งหมดจะไม่ถอดออกเลยนะครับ ขายอยู่ที่ 700,000 บาทถ้วนเนี่ยรถสวย เครื่องยนต์เป็นเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้แต่งใดๆนี่เอาไว้แต่งไว้โชว์ สายหล่อนี่เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ เอาแบบสดๆเลยเจ๊เปิดฝาโปร่งอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเองก็ได้ ลูกน้องไม่ว่าง พอดีลูกน้องกำลังทำงานกันอยู่นี่นะครับ นี่เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ เห็นหรือเปล่า 63,058 กิโลนะครับ ภายในก็เดิมๆ ทุกอย่าง นี่ เครื่องยนต์ก็ เดิมๆนะครับ แสงมันไม่ค่อยสว่างแต่อันนี้สว่างละ เครื่องเดิมๆนะครับมี ท่ออินเตอร์ของบางมดนะฮะ การบำรุงรักษาไม่ต้องห่วง เต็มพิกัด ของเหลวนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยมาก กันชนหน้าเป็นของ Iron Man นะครับ Iron Man แท้ๆเลยมาครบๆเลยทั้งแผ่นปิดด้านล่างนะครับ ไฟสปอตไลท์อันนี้ยิงได้เป็นกิโล นี่ bull bar กันกระแทกด้านบน คิ้วรอบคัน แม็กยางนี่รู้ละเดี๋ยวผมย้ายรถ ขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างกันชัดอีกทีหนึ่ง โอเคมาต่อกันที่ช่วงล่างนะฮะเดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันชัดๆนะครับ นี่โช้ค Profender นะครับปรับ8เพิ่งใส่ครับผมใส่ได้เดือนเดียว ปีกนกไอรอนแมน ชัดไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้จะหลีแสงให้ยังไงเนาะ เนี่ยชัดสวยๆจานเบรกเป็นของ Nexter นะครับแล้วก็ผ้าเบรกก็เป็น Nexter Pro เช่นกัน ไม่ใช่จานเบรกเดิมนะฮะการเบรกดีกว่า นี่ ก็โช้คหน้าสวยๆนะครับผม นี่ ดูกันมาเรื่อยๆด้านล่างพ่นกันสนิมเรียบร้อยนะครับ เกียร์ตัวนี้อัปเกรดเป็นเกียร์2021 เรียบร้อยนะฮะโดยศูนย์ Ford Thailand นะครับ พ่นกันสนิมเรียบร้อยเกียร์ไม่ต้องห่วงนะผมรับประกันให้5 ปีเลยขอให้บำรุงรักษาตามระยะนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เป็นประจำนะฮะทุกๆ 40,000 กิโลนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องเกียร์เลยรับรอง เราทำมาเต็มที่แล้วนะครับ โอ้แสงย้อน เนี่ยครับ <coughs> เฟืองท้ายพ่นกันสนิมเรียบร้อยนะครับ โช้คหลังเป็น piggyback แหนบนี่เป็น C2 นะครับนุ่มมากจะเห็นได้เลยนะฮะมีช่อง แหนบเนี่ยจะนุ่มมากเลยขับแล้วไม่เหมือนขับรถกระบะเลย เนี่ยครับ ยางเยิงครบคันทุกอย่าง ยางไม่กินในนะฮะเราเป็นร้านยางทำช่วงล่างออฟโรดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องช่วงล่างเลยแน่นๆรับประกันให้เลย ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ก็สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับที่ท็อปมอเตอร์ออยล์นะฮะเนี่ยรถของร้าน ขายพร้อมรับประกันให้เลยทำลายลักษณ์อักษรได้เลยราคา 700,000 บาทถ้วนเท่านั้น สนใจโทรนะครับ 083-866-3663 นี่อ่ะ รถสวยสวยจริงๆดูแล้วยังเสียดายอันนี้บันไดแรปเตอร์นะครับเนี่ย ของแต่งมันมีเยอะนะฮะแต่บอกยังไม่หมดมันจะมีอะไรอีกเนี่ยกันชนหลังก็ไอรอนแมนใช่ ลืมไป กันชนหน้าหลังเป็นไอรอนแมน บันไดข้างไอรอนแมนก็มีนะฮะแต่ตอนนี้ถอดออกตอนนี้ใส่บันไดแรปเตอร์ กำลังเอาลง ถ้าสนใจรถจริงๆจะซื้อจะขายกันจริงๆลองขับได้ครับ ดูรถได้ ก็ประมาณนี้นะครับผม สวย นึกแล้วก็เสียดาย อ่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ